แต่มันน่าเก็บหมดนะผมมี ulti แค่ชิ้นเดียวยังไง ใครเป็นผู้โชคดีหอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีโอ้โหตามด้วยพันนิดนะ อุ้ยเดินมาสองสามคนยังไงหอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีโอ้โหยังไง โอ้โหเลือกกระชอก โอ้โห ยังไงอเลน ได้ไหมโอ้โหยิงให้ผมก็ได้นะเขายังไงโอ้โหเรียบร้อย ยังไงหอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีอุ้ยอุ้ยโอ้โห คนดูเห็นอะไรในหน้าจอหรือเปล่า ผมได้เล่นซานิสป่าหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายทศวรรษนอกจากซานิสโลม
ยินดีต้อนรับสู่
ในคลิปซานิสโลมก็มีคอมเมนต์ของคุณ user นะ คอมเมนต์มาว่าอยู่ที่คนเล่นนะครับ ส่วนตัวผมที่เป็น main ซานิสเมส้ม ตำแหน่งป่าเป็นตำแหน่งที่โหดที่สุดครับ ก็คือจากคอมเมนต์นี้ผมก็ได้อ่านนะว่าส่วนใหญ่ top เซิร์ฟเนี่ยมันก็จริงนะที่เขาหยิบซานิสมาป่านะมันก็แล้วแต่ความถนัดของคนนะ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะ แต่ที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือคลิปนี้ผมก็จะออกเป็นเซตไอเทมที่ไม่ค่อยมีคนออกนะผม และทีมผมโดนเปิด first blood แล้วไงเดินไปทำไมก็ไม่รู้ ไอเทม rune และพลังแฝงผมก็จะขึ้นให้ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ได้เห็นเซตไอเทมลับแล้วเนาะเป็นเซตไอเทมที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะเซตไอเทมนี้ เราจะมาดูว่ามัน work แค่ไหนนะ ซานิสบางคนก็ขึ้นเป็นรองเท้าก่อนนะแต่ผมขึ้นเป็นรองเท้ากันทีซีนะเผื่อแบบจังหวะพลาดนะผมมันแบบว่าไม่ได้ล้าง stun ตลอดนะ ถ้าเป็นลุกหรือว่าเป็นคิวกอสอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องออกรองเท้ากันทีซีนะเพราะว่า ulti มันกันเรื่อยๆไงมันกันตลอดไงอย่างซานิสอย่างเงี้ยมันกันแค่การกด skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti ไง คือมันแบบว่าไม่ได้กันแบบระยะยาวนะ เหมือนพวก ulti ลุก ulti คิวกอสนะ ผมก็เลยออกเป็นรองเท้ากันซีซีกันพลาดนะผม ผมจะเล่นเป็นสายเรียกว่าเป็นสายกึ่งแท้งกึ่ง damage นะ ไม่น่าเอาทาร่าล้มนะ แต่ผมมี ulti แล้วล่ะ ผมต้องเข้าจังหวะแบบ ล็อกให้อยู่ถึงจะเอาทาร่าลงนะ ผมว่าน่าจะลงว่ะหรือเปล่าวะ โหไม่ถึงว่ะ ต้องมาเอา dark นะ เพราะว่าเราน่าจะเสียมังกรนะเราไปเติมไม่ทันนะ อันนี้ก็เป็นการคิดวิเคราะห์แยกแยะเรียกว่าคอวยนะ เป็นการคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะ ยังไงอาเลนเฮ้ยผมว่าน่าจะเอาลงได้ผมมีตีอยู่ว่ะ หอกเหล็กพิชิตหน้าโอ้โหหน้าแหกกันไปผม ยังไงโอ้ยเพื่อนไม่เห็นหรอเพื่อนอาเลนอุ้ยยังไงโอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องถอยนะช็อตนี้ช่วยไม่ได้จริงนะทีมจะด่ากูเปล่าวะเนี่ย
ยังไม่พร้อม
แต่ไม่น่าด่าหรอกมันช็อตมันช่วยไม่ได้จริงนะควรถอยนะ ไม่มีใครหยุดข้าได้ อันนี้ก็จะเป็นใน rank con ประมาณศูนย์ดาวนะไปหนึ่งดาวนะ เกมนี้เราก็ค่อนข้างที่จะล้วงยากหน่อยเนาะเราต้องเข้าจังหวะซ้อนเนาะ คือเอลสูกับ ยู เอ อย่างเงี้ยมันมี ulti หลบเราได้ไง ผมขึ้นเป็น spear ชิ้นที่สามเลยเนาะเดี๋ยวค่อยเป็นขวานดาบใหญ่ยังไงหอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีหน้าแหกไหม โอ้โหหน้าแหกนาคอสจะหนีดิ โอ้โหนาคอสยังต้องหนีเลยผม โอ้ยอย่างนี้ต้องถอยก่อนนะเรียกพวกมาว่ะ แต่ทาร่าก็ไม่มานะโดนอันเลนล็อกอยู่นะ ขนาดนาคอสเป็นป่า tier S ยังต้องหนีซานิสนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในการเล่นป่าของซานิสผมให้อยู่เป็นที่ rank A นะ ดีกว่าแบบ patch ที่มันยังไม่ได้ปรับมานะหรือว่าเป็น patch ที่แบบยังไม่ได้ rework มานะ มัน rework มามันก็คือแบบเล่นง่ายขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเก่งมากยังไม่ถึงขั้นเป็น tier S นะ โอ้โหอันเลนผมคือแบบเข้ามั่วแล้ว ทีมผมจะมีคนโยนเปล่าวะ สกอร์ตอนนี้ก็ไม่ห่างกันมากนะ ทาร่าเอาลงยากนะเราต้องเน้นขึ้นไปเล่นเลนบนนะ ยังไง ผมก็ไม่กล้าใส่กับเขากลัวแบบเปลือง ulti ไง เล่นซานิสต้องเข้าจังหวะซ้อนนะในการที่ที่จะแบบล้วงแนวหลังนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ยอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้ว่ะแต่แต่ไม่น่าเก็บหมดนะผมมี ulti แค่ชุดเดียวยังไง ใครเป็นผู้โชคดีหอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีโอ้โหตามด้วยพันิชนะ โอ้โหพันิชจะเป็นการ slow นะเอ้ยเอลสูซูป่ะ วีล่ายังไงรอดไหมไม่ล่ารอด เรียบร้อยไหมว่าจะโดนลาดป่ะ โอ้โหเกือบโดนลาดไปแล้ว ตานี้ผมมีความรู้สึกว่ามันฟาร์มช้าฝ่าเออร์ลอหน่อยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยว อาจจะไม่แน่คลิปหน้าผมอาจจะลงคลิปเป็นปลาไหลนะอุ้ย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 อาจจะลงปลาไหลข้างนะ เพราะว่าปลาไหลแบบ buff มาใหม่ไง เดี๋ยวจะเล่นเป็นตำแหน่งป่าให้ดูนะ คลิปนี้ก็ดูเป็นซานิสไปก่อนเนาะซานิสป่าเนาะก็เล่นตามคอมเมนต์แหละ ถ้าเกิดใครคอมเมนต์มาแล้วเป็นคอมเมนต์ที่แบบ top tier หรือว่าเป็นคอมเมนต์ที่แบบ น่าสนใจอย่างเงี้ยผมก็จะหยิบมาเล่นนะ อย่างเช่น คนที่ดูคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะให้ผมเล่นตัวอะไรนะ ให้ผมคือแบบเล่นอะไรแบบที่คิดว่ามันเล่นได้นะ ที่แบบคนอื่นเขาไม่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำกันมาได้นะ ผมอาจจะแบบไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้ทั้งหมดนะ แต่ซานิสป่านี่คือผมไม่ได้เล่นนานจริง โอ้โห แล้วอาเลนเข้าไปรอบที่สองแล้วคนดู โอ้โห คนดูผมเอาไงดีอ่ะ นี่ผมก็ลงมาช่วยเลน off บ่อยนะ เห็นยังไงคือแบบอาเลนเอาทาร่าไปลงอยู่แล้ว โอ้โห แต่ดูเพื่อนทำกับผมดิทำกันได้ลงอ่ะเพื่อน ไม่มีใครหยุดข้าได้แต่อาเลนหยุดกูไปแล้วเนี่ย แจกไม่พักเลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สามเจ็ดแล้วตอนนี้ สกอร์จะเริ่มห่างแล้ว ไม่ตายนะคนดูผมจะไม่ ulti แบบพร่ำเพรื่อนะ ulti cooldown ไปก็จริงนะ หอกเหล็กที่หน้าเวที โอ้ยังไง เอาไม่ลงหรอก บอก ulti ไม่พร่ำเพรื่อคือแบบแต่กูกด ulti ไปแล้วไง ต้องรับร่างแทนนะ เดี๋ยวให้อาเลนไปเติมบนก็ได้ เล่นป่าก็ต้องกันป้อมนะ เหมือนป้อมบนจะแตก เดี๋ยวค่อยเอาคืนนะ เกมนี้ผมใส่เดี่ยวได้ทุกตัวนะ ยกเว้นทาร่านะ ทาร่าก็ใส่เดี่ยวได้แหละ แต่แบบต้องใช้เวลานานนะ ในการแบบ burst นะ อันนี้มันเป็นตัว burst damage ไง fighter ตัว burst damage ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ fighter จะเป็นตัวที่แบบทำ damage ต่อเนื่องนะ อย่างเช่นฟอร์เรน เออร์ล่ออะไรอย่างเงี้ย ผมก็มาดักนะ หอกเหล็กพิชิตหน้าไปที โอ้โห ไม่แตกผม damage ไม่น่าจะถึงนะเมื่อกี้ damage ขาด เล่นเป็นเซตเผาอะนะ โอ้ยังไงยังไง เผาด้วยกี่เผาวะเนี่ย สามเผานะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หวานฟาร์ม แล้วก็พลังแฝงรากไม้ แล้วก็เป็นเกาะสะท้อนนะ สามเผาไปดิ แล้วก็ขึ้นเป็นของ damage หนึ่งชิ้นเนาะ ถือว่าเป็นเซตนี้เรียกว่าเล่นง่ายนะ หอกเหล็กพิชิตหน้าไปที ยังไง เพิ่มเลือดทันไหม โอ้โห ทันนะ จริงๆเกมนี้ก็ขึ้นตัดเลือดก็ได้นะ ถ้าเราจะ fight กับทาร่าบ่อยนะ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะ ผมจะแบบ ไปเน้นเล่น fight ใหญ่ไง ulti ซานิสผมมองว่า cooldown ไว้อยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเรา
ยังไงหอกเหล็กพิจิน่าไปทียังไง โอ้โห โอ้ยโอ้ยผมจะแตกไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยหน้าคอส โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้โห ขอโทษทีว่ะนาคอส พอดีพี่รอดว่ะ เอาตัวหลังไม่ได้ เอาตัวหน้าแม่งเลย เออ เอาโลแม่งเลย เราต้องมีตัวเปิดให้นะ ถ้าเราไม่มีตัวเปิดเราล้วงยากนะป่า มันเล่นเป็นตัวเปิดไม่ได้นะ ยังไง นาคอสแตกไหมไม่แตกวะ เพื่อนเพื่อน buff ฟ้าผมเพื่อน ซานิสขาด buff ฟ้าไปนี่คือแบบเล่นยากอะนะ
ยังไม่พร้อม
อย่างนี้เกมตามแล้วนะ อุ้ย อุ้ยไม่ถึงวะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เมื่อกี้เข้าไม่ได้นะ ถ้าเราเข้าเราอาจจะแลกได้จริงแต่แบบเพื่อนไม่ตามนะ ผมคิดว่าไม่ไม่น่าคุ้มนะ ดูแล้วแบบเพื่อนไม่ตามแน่ๆ นี่เป็นการกดโซโล่ด้วยนะ คลิปผมในช่อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการกดโซโล่หอกเหล็กพิชิตหน้าไปที จะเป็นการกดโซโล่ ยังไง เฮ้ยโหดจริงว่ะ โอ้โห เม็ดส้มถ้าเกิดดูคลิปผมอยู่ ผมก็อยากจะบอกว่า เออ เป็นคอมเมนต์ที่ดีว่ะที่แนะนำให้ผมเล่นแบบเนี้ย ปกติผมไม่ค่อยเล่นซานิสป่าผม เพราะคิดว่ามันน่าจะแบบล้วงพวกแนวหลังยากนะ ถ้าเกิดเจอตัวพิวๆหรือว่ามี skill หลบเรานะ เฮ้ย โลเขามาคัดว่ามันน่าล้วงได้วะ น่าจะได้ป้อมกลางแบบชิวๆนะ แต่ในคลิปนี้นี่คือแบบทีมเพื่อนร่วมทีมเราก็ดีด้วยนะ แล้วผมก็ตึงสุดในเกมแล้วไง อุ้ยเดินมาสองสามคน ยังไง หอกเหล็กพิจิน่าไปที โอ้โห ยังไง โอ้โห เลือกกระชอก โอ้โห ยังไงอาเลน ได้ไหม โอ้โห ยิงให้ผมก็ได้นะเขายังไง โอ้โห เรียบร้อย triple kill เลือดกระชอกกันเลยผมเมื่อกี้ เฮ้ย เพื่อนบวกกันแล้ววะ ยังไงอะ เฮ้ย ไม่ถึงวะ ต้องถอยวานาคอนะ เพราะฝั่งนั้นคนเยอะกว่า เอ้า อาเลนโดดไปทำไมวะ โดดไปเปล่า เอ้า แล้วโดดไปถึงบ้านเขาด้วย โอ้โห หาจัดเลย ออฟเลนผมเนี่ย
ยังไม่พร้อม
โอ้ย ต้องทำคลิปเล่นอาเลนให้ดูแล้วมั้งเนี่ยว่าการเล่นอาเลนที่ดีควรเล่นยังไง ว่าไหมคนดู นาคอสไม่ต้องไปไล่นะ มันไล่ยากนะคนดูเราตามไม่ทันอยู่แล้วล่ะ
แอบโจมตีป้อมอยู่
คิดว่าในเกมไม่มีใครไล่นาคอสทันนะ นอกจากแพนด้าสูสีอยู่ ยังไง โอ้ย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 ต้องถอย โอ้ย แต่น่าจะรอดอยู่แหละ เออพูดถึงโอ้ยโอ้ยพูดถึงแพนด้านี่คือแบบไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะคนดูคอมเมนต์มาหน่อยดีว่าคุณดูแบบเห็นแพนด้าใน RoV ว่าผมไม่ค่อยเห็นนะ ยังไงหอกเหล็กพิชิตหน้าไปที โอ้โห อันนี้ก็เป็นช็อตก๊อตเกิดแล้วเนาะ โอ้ยอะไรไงหอกเหล็กพิชิตหน้าสวยจัด หูทาร่ายังไงเอาไม่ลงต้องเอาตัวหลังวะ ถึงไหม โอ้โหจริงๆปล่อยให้พี่ได้ฆ่าบ้าง พี่จะได้เฉิดฉาย โอ้ยนาคอสมาว่ะจริงๆส่วนนาคอสได้นะ เดี๋ยวต้องหลบก่อนวะ หอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีโอ้โห ถ้าเดียวเดียวกับนาคอสน่าจะไหวอยู่ ยังไงอาเลนผม ยังไงสตาร์เบิร์สตีม อุ้ยนาคอสกดโคตรแรงโอ้โหเรียบร้อยนาคอสเชิงดีจัด แล้วโดนฟินิกเก็บไปให้ผม เล่นเซตนี้อารมณ์เหมือนเล่นฟอร์เรนเลยวะ ยังไงไม่ถึงวะ ต้องเอาตัวหลังวะ เอาอย่างนี้เอา dark ได้ดิ เปิด dark เปิด dark ทันเพื่อน โอ้โหหอกเหล็กพิชิตหน้าใส่ก๊อตไปที ดีนะที่ ulti มันข้ามขื่อได้ น่าจะฐานนั้นน่าจะได้แบบชัวร์ๆนะมีผนิตอยู่ เรียบร้อย ว้าวแล้วตีมาแล้วสวยดินาคอสจะบวกเปล่า นาคอสก็ไม่กล้าว่ะ นาคอสมาสู้หนึ่งหนึ่งสู้ซานิสไม่ได้อยู่แล้วคนดู แต่ข้อดีของนาคอสก็คือตัวมันเดินเกมไวฝ่านะจังหวะการล้วงการเข้าไฟอย่างเงี้ยมันได้มันได้เปรียบนะ คลิปนี้นี่คือแบบเป็นการแนะนำจากเม็ดส้มเลยนะ ถ้าคนดูคอมเมนต์มาแบบดีๆไม่ได้คอมเมนต์มาด่าผมอะไรเงี้ยผมก็อ่านนะจริงๆคอมเมนต์ด่าผมผมก็อ่านนะผมไม่ได้สนใจอะไรนะ
ถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ยังไงหอกเหล็กพิชิตหน้าไปทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ชุดเดียวเอลสูไม่ทันกด ulti เอลสูนี่คือแบบหน้าแหกกระทันหันเลยผม กด ulti ไม่ทันนะช็อตเมื่อกี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ทาร่ายังไง หอกเหล็กพิชิตหน้าไปที ยังไงโอ้โหเรียบร้อย จริงๆผมใส่เดียวก็ได้แหละ โอ้โหจะคิวคาบอร์ดซะหน่อยจะโชว์โหดไง ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเซตไอเทมที่สามารถเล่นได้จริงนะ เป็นเซตไอเทมที่เล่นสบายมีทั้ง damage มีทั้งความถึง แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดเราเอาไปเปรียบเทียบกับ ถ้าเราเอาเซตเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเซต damage ที่ออกเป็น damage ล้วนอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบแรงไม่เท่านะ แต่ผมก็คิดว่าเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่แบบทำให้เราเล่นง่ายนะ แล้วก็เป็นเซตที่มี damage เพียงพอในการ solo queue นะ เนี่ยก็ damage ก็เยอะอยู่นะ damage ก็ขึ้น ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าไม่แย่นะผมในการที่จะแบบ เล่นซานิสในครั้งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน